สบายดีมื้อนี้สองสาวหนึ่งพาลุยเนาะมื้อนี้สิพามา เอาะกบใส่ผักสะไลเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะกะมี แนวแก้คาวกับหัวสีไคเนาะ แล้วก็หัวข่าแห้งถ้าไผบ่มีหัวข่าแห้งกะ เอาหัวข่าดิบก็ได้ก็หอมแล้วคือกันนะ มีผักนางตู้แล้วก็ผักสะไล เฮาสิมาฟักกบเลยเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่แฮงสาวหนึ่งก็เลยลอกหนังเนาะ ส่วนตัวน้อยสาวหนึ่งไปลอกหนังเนาะ มาฟักกบกันเลยเนาะ ฟักเป็นตอนน้อยๆนะทุกคน เราก็สับใกล้สิแล้วเนาะทุกคน โตสุดท้ายแล้ว แล้วเลยนะ ตอนแรกประมาณนี้เนาะ วันนี้เรามาตำข้าวเบื่อเลยเนาะทุกคน ข้าวเบื่อแบบไหนนะ แต่ข้าวม่าธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ อันพ่อแม่พาฮ้องว่าเป็นข้าวเบื่อ แต่กินแล้วก็บ่ตายนะทุกคนนะ อันนี้ ก็ว่าข้าวม่าหั่นแหละใส่เพื่อเพิ่มความนัวของอ่อมกบเนาะ ใส่หมกเผ็ดไปเลยนะ 1 2 ใส่กะอันที่กินได้หั่นละ หมกเผ็ดแดง หรือใครมีหมกเผ็ดห้าวก็ใส่ก็ได้นะ เอาตามการถนัดการมีของแต่ละคนเลยนะ 2 4 6 8 10 2 สักหนึ่งสิใส่ประมาณ15หน่วย ใส่เกลือนะ หรือบ่อยากใส่ตอนตำข้าวเบื่อนี่ก็ได้ไปใส่ตอนข้าวคั่วกบ ก็ได้ ตอนนึงสิใส่ตอนนี้ หรือตอนนั้น ซิมเบิ่งถ้าบ่แซ่บค่อยเติมทีหลัง ระวังนะทุกคน ระวังตำพริกเข้าตา สาวหนึ่งเป็นประจำแบบนั้น <laughs> ตำแล้วเข้าตา ตามได้เทียนะ เห็นไหมทุกคน วันนี้เราสิมาคั่วกบกันนะทุกคน เรามาคั่วกบกันนะทุกคน ใส่หม้อเลยนะ ตามด้วยหัวสีไค หัวข่า ไอ้ขี้โหดนะ เลยดับคาว ใส่เลย ใส่น้ำจังหน่อยนะ คั่วกะกบสุกนะทุกคน จะนึ่งใช้ฟืนนะทุกคน ใช้ฟืนในการเฮ็ดอาหารหรือว่านึ่งข้าว หรือว่าปิ้งย่าง สาวหนึ่งจึงใช้ถ่านนะ ใกล้สุกแล้ว นี่เป็นข้าวเบื่อเนาะ เอาทอกน้ำใส่จังหน่อยเนาะ เพื่อเวลาเราลงไป ในหม้อข้าวเบื่อจึงบ่เป็นก้อนนี่เรามาใส่ในข้าวเบื่อจึงละลายแยกไผแยกมันนะ โอเคได้แล้วทอกข้าวเบื่อเลย โอ้ย <laughs> ยังอยู่ รอให้ฟดเราจึงมาใส่ปลาแดกนะ หม้อเริ่มพดแล้วเราสิใส่ปลาแดกเนาะ อันกองปลาแดก ซีมึงนะทุกคน มื้อนี้ก็เกือบเค็มอีก เติมน้ำ เกือบเค็มต้องเติมน้ำทุกคน เย็นน้ำออกเติมน้ำ อันน้าเอาน้ำตาลเลยจ้านะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะทุกคนเพื่อเพิ่มความนัว ของแป้งนัว ให้กลมกล่อม อยู่นอกพี่ เวลา
ตัวเมื่อเลยจ้ะ หากันมันให้ ของไผยังเอามือ
ผมมีสูตรตายโตบางคนสูตรกะ จางก็ใส่เกลือ เค็มก็เติมแป้งนัว
เจ้าเห็นอย่างเป็นประตู เออ
มาใส่ผักนะเนาะผักสไลด์ กับผักนางตู้ เอาผักยุบเด็กน้อยเขาก็ปรุงไปเลยนะ รสชาติน่าจะได้แล้ว สิบอีก แซ่บแบบนี้ แซ่บอีหลี ไม่ได้โกหก เป็นไงทุกคนหน้าตา น่ากินอยู่ อายทวนๆมาทุกคนมาซีมน้องเบิ้ง ว่าแซ่บบ่
ได้ออกมา
บ่วงเลยจ้ะบัดนี้ ก็เห็นละ
ไปเบิ่ง
ข้าวเย็นเหนียวแห้งนะ
จะเข้าไปขาย
แซ่บทุกคนอาหารบ้านนอกคลองนาอ่อมกบสุภาษาไล มาซิมไหมอ่ะ มาแซ่บมาซิมเบิ้ง แซ่บอีหลี ไปช่วงร้อนเย็นก่อนน้องคน ได้ข้าวเหนียวเพิ่ม ก็เย็นอุ่นไว้ข้าวเหนียว ไปเฮ็ดลองเบิ่งทุกคนเด้อ คือไปเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ว่ากันเนาะ ถ้าน่าสิเฮ็ดลาบเท้าให้ทุกคนเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด รับสลายน้ำจืด แซ่บทุกคน
เพื่อนลาวกับเห็นสิเก่ง หลับตาให้ไม่ดีกว่า
นี่มันการแสดงหลอกๆเนาะแซ่บอีหลี บอกหลานมาชิมกับเขาอายกล้อง กินผู้เดียวเลย ข้าวเหนียวบ้านเฮา ว่าสิซิมซื้อได้นี่ เลยเพลิน กินให้อิ่มจ้ะ
จับหมี
นัว หอมสมุนไพร
ปัญญาบาน
หอม ใบขี้หูดหัวไคร้ หัวข่าทุกคน
เฉลิมปัญญาแล้วก็
เราใส่ ผักสะไลให้ ครับ แมงวันครับมันก็มันเนาะเมื่อนอนเนาะ ข้าวบ้วงจ้างเอาได้คุณเหนียว ข้าวอ่อนแห้งเขา อุ่นหลายเถอะ ยืนกินต้องกินได้หลาย ขอโทษด้วยทุกคน สมัครน้ำแกง ใส่หมกเพชร16หน่วย เพชรปะโทเนาะ หัวก็ไม่ได้ขึ้นมาแต่เตะต่อนะ กินคนเดียว กินก้อนอิ่มก้อน ข้าวเหนียวแห้งนะ ติดมือ ตอนนึงใส่ป่วงตักเอาเลย ขึ้นลายไขมันขึ้นหน้า ประมาณยังสาวฉันเรื่องหน้าไปเป็นแบบนี้แล้วทุกคน หน้าเรียว ไปอ้ำพัชรภาพแล้ว ตัวนี้หน้ามนต์ปานหมักแตง ไขมันขึ้นหน้า เฮ็ดเองกินเองทุกคน แซ่บ อาหารบ้านนอกของนาเฮา สำหรับมื้อนี้สาวนึ่งก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้สาวนึ่งเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนึ่งเฮ็ดคลิปต่อไป หรือบ่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวนึ่ง บ๊ายบาย สบายดีทุก